เออ มาวันนี้นะ ศรีจุมเนอะ จะบอกโจคบอกลาภหื้อปี้น้องเนอะ
หั้น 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 ฟั่งไปเตื้อเปิ้น ไอ้จูจะบอกโจคอยู่
เดี๋ยวมันได้ขายฟั่งไปเตื้อกะ
เออ
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์แบ่งกั๋นเพกะ จอดเรื่องฟั่งไปเตื้อ จะบอกเลขหื้อเปิ้นเนี่ย
มึงได้เลขเด็ดไหนมา
โอ้
ฮะ ได้เลขเด็ดไหนมา
บอกว่าไปไหนมันลึง ผมบอกหื้อเปิ้นแล้วก็ได้โจคกับหั้นนะ ก็มันก็แปลกนะ มันก็บุญปากเฮาบ่
เออ มันยังใหญ่อะ
ตี้จะได้มาหื้อปี้น้องศรีจุมเนาะ
เออ
จะเจื้อก็ต๋าม บ่เจื้อก็ต๋าม ถ้าว่าซื้อก็บ่ต้องซื้อนักเนาะ อ๋อ ถือหมอกมันเป๋นโจคเป๋นลาภ อ่าฮะ อี่แม่เขาได้ 400 เราก็จ้าง เราก็ทำบุญ 10 บาท 20 บาทก็ได้ อี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ ผมจะบอกเตื้อเดียว แม่เขาจ๋ำไว้เนอะ เอาสามตั๋วเนาะ
โอ้ ฝันดีกะ
โอ้
ได้เลขไหนมา ฝันก็ว่าไปขอไหนมา
ผมจึงมีของผม
อ๋อ
ถ้าผมจะไปตี้ไหน ถ้ามันเป๋นบุญจะได้ปะกั๋นนะ
กะ
มันจึงมีไหนเนี่ยเฮ้ย
อันน่ะหมอ
เออ ปี้น้องสามตั๋วเน่อ
เออ
จ๊างโล่นเข้าขี้มดส้ม
โอ้ แล้วมันเลขหยังอะ ฮะ
สามตั๋วเน่อ
ก็แล้วยังบ่บอกตั๋วเลขมาน่ะ 1 2 3 ยังจะไป 90 บาทเลขหยังอ่ะ จ๊างอะ
จ๊างโล่นเข้าฮูขี้มดส้ม
เออ ไอ้นี่เป๋น
สามตั๋ว
ไอ้นี่เล่นมาบอกปริศนาแหมละ
โอ้ ป้านึงบอกปริศนาเหรอ โอ้ ไม่ขอเลขตี้ตู้บ้านผมเหรอ ตุ๊ลุง หวยออกเบิด ขอเลขมั้งฮะ โอ้ย ไอ้จู สิมาขอเลขอะหยังตี้ตู้ ถ้าตู้หื้อได้ตู้ก็ไปซื้อคนเดียวไงหรอ วัดนี่สร้างคนเดียวไปขอสตางค์ศรัทธาอย่างหยังวะ
เออ
เอาเลขอย่างมึง เออ มาขอ <laughs> จะอันเลขหวยตี้ตู้มานี่มากลัวบาปกลัวกรรมไงหรอ
เออ
ปอมันมาขอตี้ตุ๊ลุงบ่มีหื้อหรอ
เออ
เออ เมินบ่ไหวว่ะ เออ มาเนี่ยมันมาขอหวยกูอยู่บ่ได้แล้ว กูไปแล้ว นั่งเมินกับน้องสึงเว้ย มันไปเลยหรอ
เออ ตู้นี่ยังบ่หื้อหวยนะ
เออ แม่แลงมาหวยออกอะ
เออ
เลขท้ายสองตัว เลขที่ออก
อะหยังน่ะ
12
เออ ก็มันออก 12 แล้วตู้ยังบอก
บอกแล้วเหรอ
บอกได้ไหน
นั่งเมินกับน้องสึงมาเฮ้ยวะ
เออ
น้องสึงก็ 12 อะ
เออ แน่ เฮ้ย ปิ้นท่านน้อยเดียวบ่ได้
เออ เออ คุยไปละ มันยังบอกนั่งเมินน้องสึง
เออ
เลขที่ออก 12 เออ ว่าตู้มันบอกว่าน้องสึงมัน 12 อะ
เออ
นะ
เอ้ย
งานเนี้ยจ๊างโล่นเข้าขี้มดส้มอะแม่ มันมีมั้ยนะ แน่นอน
ดอก
เออ
จ๊างนี่เลขอะหยังน่ะ จะเอาเฮานอน
ถ้าใผบ่ถูก
หยังอะ
ไปบ้านผมไปเอาหน่อส้ม